ฮวงจุ้ย
ปีใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยงวันสวัสดีค่ะ มาเร็วหน่อยวันนี้
เออเออวันนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ่า ค่ะ เพราะว่ามีเคสกรณีที่น่าสนใจในวันนี้ที่เรามาตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์
อ่า ใช่ครับ ก็ไม่เออแล้วก็เริ่มหน้าบ้านเลยแล้วกัน
อ่าเริ่มละหน้าบ้านค่ะ
นู่นอันนี้ต้องดูแลสมมุติเอาตั้งแต่รั้วเลย
จ้ะ
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้พวกนู้นที่เขาตัดให้เรา
ค่ะ
อ่ามันต้องคอยระวังถ้ามันมีกิ่งไหนที่มันยื่นมาที่มาที่บ้านเรา
อือฮึ
มันก็จะเป็นพิฆาตเห็นไหมอย่างต้นนั้น
ค่ะค่ะ
เขาตัดตัดโดโดไว้อย่างนั้นเนี่ย
อือฮึ
คือตอนที่มันยังไม่แตกใบมันก็จะเป็นกิ่งทิ่มมาใช่ไหมเราไม่รู้ว่าอันไหนมันชี้มาบ้านเราบ้างแต่ว่าโอเคบ้านนี้ดูแล้วมันก็โชคดีไม่มีไป
อืมอันนี้ไปทิมบ้านนู้นนะเนี่ยไปทิมบ้านอื่นนู่น
นะ เออมันก็ทิ่มหมดแหละไม่รู้บ้านใครโดนนะก็ขึ้นอยู่ว่าใครอันนี้นี่คือสภาพแวดล้อมที่เขาแถมมาให้
อ่าฮะ ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้บ้านที่เรามาตรวจวันนี้ก็คืออยู่ตรง
นี่ แถวโรงเรียนเนี่ยแถวโรงเรียน
เกือบสุดซอยไหม
ไม่มันเป็นมันมันไม่มันไม่ตัน
แต่มันซอยตันป่ะนั่นน่ะ
ไม่ไม่ตันมันวนได้มันเป็นวนสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งแต่ทีนี้พอมาดูอ่ะให้ให้เห็นแบบพื้นฐาน
โอเค
<laughs> อย่างนี้การการติดติดเคสแบบนี้
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
<laughs> ใช้ไม่ได้มันต้องการนี่กระจกนูนใช่เขาก็จะสลายความเป็นอัปมงคลเหมือนที่เราบอกแต่ว่ามันจะต้องติดบนผนังที่มันมั่นคง
นี่คือกระจกนูน อ่าฮะ
แข็งแรง
ค่ะ
การที่มันสั่นไหวไปอย่างเงี้ยตัวมันเองเอาตัวไม่รอดเลยมันก็
เออลมพัดมาทีก็ฉายไปรอบเลยอ่ะ
เออมันก็หมุนไปทีนึงมันก็หมุนแล้วมันก็ไม่รู้จะไปช่วยอะไรเราได้นะอ่า
อืม
ประมาณลูกสะบ้าเห็นไหมที่เป็นโมบายลูกปลา
ลูกสะบ้า ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ควบคุมทิศทางไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ
สูงเหนือหัวนี่ก็เป็นอันหนึ่งละที่ไม่ดีอ่าอันที่สองคือมันควบคุมทิศทางไม่ได้มันหันไปเรื่อยเลยลมพัดมันก็ไป
เออเป็นปลา อื ม
<coughs> เนี่ยมันก็สะท้อนเรื่องการเงินละไม่ดีส่วนเรื่องไอ้แกะเนี่ยแกะใช่ไหม
แกะจ้ะ
เออก็ยังอุตส่าห์เอาโป๊ยเซียน
ปลูกโป๊ยเซียน
เออนะครับ
อ่าฮะ
เออเออเออเอาออกใช่
เอาออกเอาออกเพราะว่าเนี่ยมันมี
เนี่ยเหมือนพวกแมลงโมบายอย่างเงี้ยสรุปว่าอะไรก็ตามที่มันห้อยๆอย่างเงี้ยอย่าเอาห้อยเลยเอาลงให้หมด
หนาม อืม คืออย่างโป๊ยเซียนเนี่ยถ้าจะปลูกก็ปลูกลงดินตามปกติแล้วก็ควรที่จะมีดอก
อ่าแต่ว่า อ่าแล้วบ้านมันอยู่บ้านมันแคบแค่นี้อย่าอย่าอย่า
อ่าบ้านแคบบ้านแคบ
อย่าปลูกเลย
อย่าปลูกนะคะ
นะ นี่อันนี้ต้นไผ่ต้นไผ่เนี่ยดีเป็นมงคลแต่ว่าไผ่น้ำเต้าห้ามปลูกอันนี้คือไผ่น้ำเต้า
อ๋อให้สังเกตดูที่ลำต้น
อืมเป็นป้องๆแบบนี้ห้ามปลูก
เป็นป้องๆมันอุ้มน้ำ
อืมแล้วนี่คือหน้าบ้านเรานี่คือทางที่พลังเข้ามีหญ้ารกมีดินแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะอันนี้ก็ต้องเก็บกวาดทำให้ให้สะอาด
อืม คือถ้าบ้านมีพื้นที่อยู่แค่นี้ไม่ควรปลูกต้นไม้อะไรบังหน้าพื้นที่เลย
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้อย่างพออาจารย์เข้ามาถึงพระอาจารย์ก็ชี้ให้ดูเลยว่าอันนี้ต้องเอาออกทั้งหมด
มัน ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าลานหน้าบ้านมันมีอยู่แค่นี้เองและการที่ปลูกไม้รกๆแบบนี้เป็นอัปมงคล
เนี่ย ค่ะ อืม
โดยเฉพาะตัวไม้มันเองก็ไม่ไม่ดีด้วยใช่ไหมมันจะเป็นเฟื่องฟ้าเป็นไผ่น้ำเต้าอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
ไม่ดี
มันใกล้บ้านเกินไปแล้วการรดน้ำต้นไม้มันทำให้เกิดความชื้นอ่าดูตะไคร่
นะครับ อืม ใช่ แล้วพื้นแบบนี้เนี่ยพื้นแบบนี้
ค่ะ
ประตูบ้านอยู่ทางนู้นพลังที่เชื่อมจากข้างนอกเข้าบ้านมันไปไม่ได้
จ้ะ อืมฮึ
มันก็จะติดพื้น
เป็นอุปสรรค
อืมนั้นบ้านเราไม่มีก็พยายามทำให้มันเรียบไปเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้เสาบางหมู่บ้านก็จะแถมมาเป็นแบบนี้
อือฮึ
เนี่ยวัสดุที่เอามือลูบแล้วเจ็บมือ ใช้ไม่ได้ สองคือมุมของมัน
ค่ะ
มันก็จะพิฆาตไปที่ประตูบ้าน
อือฮึ
นี่คือทางเข้าของพลัง
ค่ะ อืม
เห็นไหม
ค่ะ
อ่านะอันนี้เฉพาะเจอหน้าประตูเข้าไปเนี่ยก็พลังก็หมดแล้ว ก็เข้าบ้านไม่ได้แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือของที่
ไม่ใช้
ที่เราไม่ใช้ นะครับ หรือว่าที่เราเลิกกิจการแล้ว เราจะไม่เอาวางไว้แบบนี้
อืม
นะครับ ก็ควรจะขายไป ให้เรียบร้อย
ทำให้โล่งเคลียร์ให้เรียบร้อยดีกว่า
อ่าเคลียร์ให้มันเรียบร้อย
ป่าพาไปดูโครงสร้างข้างนอกหน่อยดิที่อาจารย์บอก
นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น
มันเหมือนไม่เสร็จยังไง
ไม่ใช่ มันไม่เหมือนไม่เสร็จ คือบ้านมันมีหลังคาแค่ครึ่งเดียว คือเนื่องจากว่ามันเป็นทาวน์เฮาส์ ถ้าเวลามันดู มันดูอย่างนี้มันเหมือนเป็นหลังใช่ไหมเนี่ยเอง
อ้าวค่ะ
เวลาดูนี่คือหลังหนึ่ง อันนี้คือหลังหนึ่ง
อ่ะอันนี้คือหลังหนึ่ง
อ่าแต่ว่าถึงเวลาจริงๆมันไม่ใช่
เชื่อมกับอันนี้หลังหนึ่ง
มันแบ่งมันแบ่งบ้านแค่นี้
ค่ะ
ใช่ไหม
บ้านใครบ้านมัน
อ่า อันนี้ก็มีหลังคา โอเค แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งไม่มีหลังคา ทีนี้พอมาถึงหลังนี้
ค่ะ ค่ะ
หลังที่เรามาตรวจนี้ มันกลายเป็นว่ามีบ้านครึ่งเดียว
เออ
เพราะว่าเราดูเขตแบ่งบ้าน
อีกครึ่งหนึ่งเป็นของหลังอื่น
ลาก อีกหลังอื่น อย่างเงี้ย หลังคาที่มีครึ่งแบบเนี้ย อาจารย์ไม่ให้ใช้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งทรงจั่ว ใช้ไม่ได้เลย
อืม อือฮึ
นะครับ อาจารย์เรียกว่าบ้านมันไม่เสร็จ มันมีแค่ครึ่งเดียว
นี่มันเป็นดีไซน์นะเนี่ย
เออ มันเป็นแบบของแพทเทิร์นหมู่บ้านเนี่ย
เนี่ยเป็นแบบดีไซน์
อาจจะเป็นแบบโมร็อกโกหน่อยๆ
อืม
หมู่บ้านที่แบบสวยงาม
แบ่งคนละครึ่งกับเขาทุกหลังเลยอ่ะ
อ่า อ่า มันจะมีหลังหนึ่งที่มันเต็มหลังคาเต็ม แต่ว่ามันก็จะแบ่งอยู่ดี มันก็จะถูกแบ่งอีก
อือฮึ ค่ะ
อันนี้คือปัญหาของมัน
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนนี้การทำการสาดยื่นออกมาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลลงหน้าบ้านเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะ ถ้าจำเป็นถ้ามันมีก็ใส่หลังน้ำ
อ่าใส่ลังน้ำ
อืม กันไม่ให้มัน
ค่ะ
มัน มันไหล
อืม
ทีนี้ดูส่วนบ้านที่เรามาตรวจใช่ไหม ประตูบ้านก็มีกระจก ไอ้อย่างนี้เราก็จะเจอบ่อยๆอ่า
จ้ะ สะท้อนเงา
มันก็จะผลักเงาออก พลังมันที่ดูเนี่ย สมมุติถ้าเราคิดดูแค่แค่การที่เคลื่อนที่จากหน้าบ้านเข้าไปประตูบ้าน
ค่ะ
อุปสรรคมันเยอะกว่า
ค่ะ
กว่ามันจะถึง เพราะฉะนั้นงานที่ ที่ ที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะมีปัญหาจุกจิกเยอะมาก อาจารย์บอกว่าถ้าไม่อยากให้
อืม
อยากให้ชีวิตสบายๆ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาบ่อยๆ งานราบรื่น บ้านต้องมีหมิงถางใหญ่ๆ
อืม
เหมือนบ้านอาจารย์ หมิงถางต้องกว้าง ถ้าหมิงถางกว้างเนี่ยจะทำให้เรา ทำงานแล้วไม่ค่อยมีอุปสรรค
อืม
ทำงานแล้วประสบความสำเร็จง่าย
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็แก้ทำให้มันราบเรียบเอาต้นไม้ออกค่ะ
อ่าเราก็ทำคือคือเท่าที่เรามี เราก็เคลียร์ให้มันโล่งแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนรั้วเหมือนเหมือนเหมือนทุกครั้งที่เราบอกรั้วแบบนี้โล่ง
จ้ะ ค่ะ
กักพลังไม่อยู่
อ่าฮะ
ข้างในบ้านสูงกว่าถนนยังไงพลังก็ไหลออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยไอ้ขีดที่เป็นเหล็กเนี่ย
อืม
เราก็ควรจะอ่า
ขีดครึ่งหนึ่งครึ่งข้างล่างเนี่ยช่วงล่าง
คือข้างล่างเนี่ยแค่นั้นแค่หัวเข่าก็พอทึบทึบมา
อ่ะค่ะ ค่ะก็ทำปิดทึบซะ
อ่าก็ไม่ให้พลังมันไหลออกส่วน
แล้วแต่วัสดุ
ส่วนรั้วเนี่ยในในนี้เป็นอาถรรพ์วิชารั้วที่มีช่อง
ช่องหน้าต่าง
อ่าแบบเนี้ยจะทำให้คนในบ้านถูกนินทา
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
รู้สึกบ้านเราจะมีนะ
มีก็โดน
<laughs> โอเค
แล้วพวก
เออเออ
พวกสาสารพัดสัตว์พวกนี้ก็เก็บออกนะครับ
อ่าฮะ มีไก่มีแกะมีแมว
เออมีแมวมีคนมีเด็กๆนะเอาเก็บออกไปซะ
จ้ะ
เออเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
อ่า ส่วนน้ำล้นเนี่ยเนี่ยมันมันมันจะพูดยากอยู่อย่างนึงคือมันเป็นมังกรของประตู
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมแต่ที่เวลาดูในตัวบ้านเนี่ยมันมันอยู่ชีพจรของบ้าน
อ่าเป็นอยู่ตรงกลาง
ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
มันกลายเป็นมันกลายเป็นน้ำที่ที่อยู่ขวางชีพจรมังกร เดี๋ยวนี้เราก็จะไม่ตั้งสมมติถ้าเราจะตั้งมันก็จะต้องย้ายมาอยู่มุมนี้
ค่ะ อ่าควรที่จะย้ายอันนี้มาอยู่ทางฝั่งมังกรจริงๆจะดีกว่าค่ะ
อ่าเป็นอยู่ฝั่งมังกร อ่าจริงๆเลย ดีกว่าเพราะอันนี้มันอยู่ครึ่งหนึ่งของบ้าน
ครึ่งหนึ่งค่ะ
นะ
กลายเป็น อยู่ตรงกลาง
เออ
ชีพกรชีพจรไป
อ่า
ตัวน้ำนี่ต้องพยายามไม่ให้มันกระเด็นออกนะ
เออหรือว่าก็มีมีมีบ้างมีรั่วไหลบ้างนะครับแล้วก็การปลูกต้นไม้แบบนี้เนี่ยที่มันเหี่ยวเหี่ยวใบอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ควรจะตกตกแต่งให้มันเรียบร้อย รองเท้าเหมือนกัน
อือฮึ
รองเท้ามีตู้แล้วโอเคก็ควรจะเก็บไว้ในตู้รองเท้า
เก็บเข้าตู้
อ่าไม่ควรจะเอามาวางและเกะละกะ
อืม ค่ะ
นะครับส่วนอย่างก๊อกน้ำอย่างนี้หันเข้าบ้านโอเค
เออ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 หันเข้าบ้าน
มันหันหมายถึงว่ามันมันมาได้แต่ว่ายังไงก็ตามวิธีการควบคุมก็คืออาจจะต้องมีต้นไม้สักต้นหนึ่ง
อือฮึ
มันมีกระถางต้นไม้มาตั้งไว้
ค่ะ
หรือใช้ก๊อกที่มีลูกกุญแจล็อก
อ่า
เพื่อเป็นนัยยะว่ามันไม่ได้ใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
นะ
หาภาชนะใส่ให้มันดีหน่อย
ไม่ เออหรือว่ามีมีเนี่ยแล้วก็ทีนี้อันนี้คือหมิงถางในมันก็จะมี
อ่า
โซฟามาขวาง
ค่ะ
เนี่ยพลังมันก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้
อืม
มันก็ควรจะให้มันโล่งนะครับแต่ว่าบ้านนี้อาจารย์เขาแก้ไขให้แล้วก็
ค่ะ
ขยับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ
อืม อาจารย์ก็ดูตามดวงตามชะตาแล้วก็หาทิศทางที่เหมาะสมกับชะตาของเจ้าบ้านนะคะแต่ต้องมาดูในที่ด้วยนะว่าดูมีที่อยู่แค่นี้เราก็ใช้ระดมความคิดกันพอสมควร
อ่า อ่า ครับ เนี่ยอย่างเนี้ย เออเหมือนเหมือน เหมือนช่างก็เหมือนช่างเหี่ยวแล้ว
ไหนเหวินช่างจริงด้วยเหรอเออ
เปล่าไผ่กวนอิมไงคืออยากให้มันเป็นแบบนี้
เออใช่จริงด้วยสี่ต้นสี่ต้น
อ่า
ค่ะ
แล้วก็การใช้ดอกไม้แห้งในบ้านเนี่ยไม่ควรใช้ดอกไม้แห้งดอกไม้ประดิษฐ์พวกนี้ไม่เอา
อือฮึ
ตัวมันเองมันจะเก็บฝุ่นทำให้มันเป็นหยิน
ค่ะ
นะครับถ้าเราใช้ในเคสวิชาเราใช้ดอกไม้สดเราไม่ใช้ดอกไม้แห้ง
อืม
นะ
อ่า
อ่า
การตรวจเรียบร้อยกลับไปแล้วนี่ทีมงานก็
อาจารย์ตรวจเรียบร้อย นั่งรีวิวให้ให้ดู
ทำการ อ่าฮะรีวิวให้เรียบร้อยแล้วเก็บแปลนกันเรียบร้อย
อ่า
ค่ะ ป่ามีอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีม
วันนี้เรามีเรียน
ี มีเรียนใช่วันนี้มีเรียนนะครับใครไม่รู้วันนี้มีเรียนนะ
อืม
แล้วก็เดือนนี้เดือนมกรา คอร์สหลักสูตรเร่งรัดก็มีสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดมกรานะครับอังคารพุธพฤหัส สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับก็สำหรับคนที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในพื้นฐานฮวงจุ้ยนะครับแนะนำว่าให้ไปเรียน
อืม
หนึ่งคือคุณจะได้บริหารทิศทางให้ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับไอ้เรื่องดาวเรื่องอะไรพวกนั้นนะมันเป็นสิ่งจำเป็นไหมมันเป็นจำเป็นแต่ว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือต่อให้คุณรู้ดาวรู้ตำแหน่งถูกต้องแต่คุณบริหารพลังทิศทางของพลังไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็เท่ากับว่ามันไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามถ่ายทอดพยายามให้คุณเข้าใจเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้ก่อนว่าการโฟลว์ของพลังการเคลื่อนที่ของมันเป็นยังไงหลักพื้นฐานมันอันไหนคือกระทบได้อันไหนคือกระทบไม่ได้จุดเล็กจุดใหญ่ อย่างเนี้ยพอเรียนรู้แล้วเราเข้าใจอย่างน้อยเราจัดบ้านนะครับในวิชาฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ยแค่พื้นฐานคุณยังไม่ต้องทำเป็นต้องตั้งเคสอะไรก็ตามคุณแค่ปรับบ้านปรับทิศทางให้มันถูกชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับเงินเหลือมากขึ้น
อือฮึ
อันนี้เป็นหลักปกติอันนี้ก็ไม่ได้อัญเชิญมาอยู่นะครับพอดีมันแมวหลงเขาก็เลยเลี้ยงไว้แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเพราะมันเป็นมันเป็นห้องแบบนี้นะครับห้องที่เขาจอดรถอย่างนี้แล้วมันจะมีห้องเก็บของ
แมวแมวแมว อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์
ค่ะ
นะครับถึงอันเนี้ยเขาตั้งหันไปทางนี้ก็จริง นึกออกไหมอันเนี้ยเจ้าบ้านเนี่ยเขาตั้งหันไปทางนี้ก็จริงแต่เวลาเปิดแล้วความร้อนมันจะกระทบ
อืม ค่ะ
ผนังข้างนี้
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะออกมาเพราะมันบังคับทางออกมีแค่ทางเดียว นึกออกไหมนั้นไอความร้อนอ่ะมันก็จะทำลายพลังหมดแล้วอย่างเนี้ยถ้ามีโซนพื้นที่แค่เนี้ยเราไม่ควรตั้งคอมเพรสเซอร์เลยควรยกขึ้นไปไว้ให้มันสูงสูงกว่า
อือฮึ ค่ะ
กว่าศีรษะเลย
อยู่ชั้นบนเนี่ยระเบียงบนก็เอาไปไว้
เออใช่ครับอันนี้คือคือเรื่องเรื่องที่จำเป็น
ค่ะ อืม
แล้วก็อันนี้อย่างเนี้ยเวลาเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเราไม่อยากได้แต่มันก็แถมมาให้เรา เพื่อนบ้านเราเขาก็กั้นคอกออกมา
อือฮึ
นี่พลังวิ่งมาจากขวามาซ้าย
ค่ะค่ะ
พอมันวิ่งมาอย่างนี้สมมุติถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้อยู่ในบ้านเราถ้าคนไม่เคยรู้จักบ้านเรามาก่อนมักจะเลยบ้านเราไปก่อน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพลังก็เหมือนกันมันก็จะวิ่งเลยบ้านเราไปก่อน อะไรที่เราควรจะได้มันก็จะต้องเสียเวลา
นี่มันเหมือนแขนขวายื่นนะเนี่ยแขนเสือ
อ่าแขนขวายื่นนั่นแหละครับครับ
ยื่นออกมา
ทุกคนเขาก็ยื่นนะเขามีพื้นที่แค่นี้เขาก็พยายามยื่นยื่นกันเต็มที่
อ่าเต็มที่
ก็ก็แก้ไขนะครับก็อันนี้ก็อันนี้ทำอะไรไม่ได้ก็เปิดหน้าบ้านเราให้มันสะดวกสว่าง
อืม อืม
อาจารย์ก็กำหนดประตูใหม่แล้วอันนี้ถ้าเลาะได้เพราะว่ามันเป็นแค่แค่ตัวหุ้มก็เลาะออก
ค่ะ
เลาะออกฉาบเรียบทาสีธรรมดาเอาก็ได้ครับ
อืม ค่ะ
นะอ่าแล้วก็พวกแตกร้าวพวกนี้ก็ต้องซ่อมนะครับแบบนี้ไม่ได้ เนี่ยถ้าเห็นอย่างเงี้ย
อืมฮึ
อืมการแตกร้าวของอาคารอย่างนี้ก็ต้องซ่อมครับ
คือหมั่นดูแลอย่างที่บ้านภูเขาเองยัง
ใช่ใช่
ทาสีทุกสามเดือนยังปรับอ่าใช่
หกเดือนทาสีใช่ครับก็ปรับใช้
ปรับ
นะครับ อ่าแล้วก็หินเนี่ยอันนี้อันนี้เพราะว่าบ้านพวกเนี้ยหมู่บ้านเนี่ยเวลาเขาสร้างบ้าน เขาทำเข็มเฉพาะตัวบ้านนอกบ้านเขาไม่ทำเข็มเพราะฉะนั้นเวลามันทรุดอัตราทรุดมันต่างกัน
ค่ะ
งั้นถ้าเขาทำเป็นผืนเดียวกันมันจะมันจะดึงบ้านฉีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเว้นเว้นช่วงเห็นไหมมันจะเว้นตามขอบบ้าน
ค่ะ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 
เพราะว่าถ้ามันทรุดมันจะไม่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 ดึงกัน
ไม่ดึงกัน
แต่ว่ามันไม่ดีคือแล้วเขาชอบเอาหินแม่น้ำมาใส่ การที่มีหินแม่น้ำตัดอย่างเนี้ย
อืม
อาจารย์ห้าม
อืม
นะฮะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่อย่าเพิ่งอันนั้นเราก็ให้ให้ดูไว้ลักษณะแบบนี้
ก็นั่นแหละก็คือแก้ไขก็คือต้องเอาออกฉาบให้เรียบอะไรก็ว่าไป
อ่าหรือว่าเอายางมะตอยใส่เพราะยางมะตอยมันมียืดหยุ่นเนาะ
เออ เพราะว่าพื้นนี่ก็ลายพื้นนี่ก็นี่ขรุขระจริงนะไม่ได้ขรุขระแค่ลาย
นี่กูขัดจริงใช่ ครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นอย่างน้อยมันก็ยังเป็นสีเดียวกันมันยังไม่เห็นมุมชัดเจน
เออ อ่า จ้ะ
ถ้าถ้ามันต่างสีกันมันจะยิ่งเห็นมุมมุมแหลมมุมพิฆาตเนี่ยพวกนี้ชัดเจนมากขึ้น
อืม
นะ
ค่ะ
โอเคเอาวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้มา
โอเคมาอีกแล้ว อืม
เสือดำเสือดำ
เสือดำโอเค
โอเคงั้นเราเจอกันสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ